ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้าน Margaret นะคะ ที่แบบขายทาร์ตไข่นี่ป๊าป๊าแบงค์ซื้อมา แต่ว่าเราจะเข้าไปถ่ายแบบพวกของแบบเมนูอื่นข้างในอ่ะ จะ เราจะเข้าไปถ่ายแบบเมนูอื่นข้างในร้านนะเขาแบบไม่ยอมให้ถ่ายเขาโบกมือไล่ไล่ไล่อย่างเงี้ยจริงๆในข้างในร้านจะมีแบบของอย่างอื่นด้วยมีพวกแบบขนมปังแล้วก็มีขนมปังปิ้งมีขนมปังที่อบไว้แล้วอ่ะเอออันนึงประมาณแบบเออเขาเรียกว่าอะไร
ปังปิ้งเออ
ก้อนหนึ่งประมาณสามสิบ เอ็ม โอ พี อะไรเงี้ยอ่ะมาชิมทาร์ตไข่อ่ะเจ๊กินเลย
อาบูกินอะไรมาไหม
เอาอันนึงเลยเหรอ จะบอกว่าแป้งมันไม่ได้กรอบอ่ะ คือตัว
แล้วมันอบเหรอมันอบไว้ใน ใช้ดูก่อน
มันไม่ได้กรอบกรอบเหมือนแบบ
เป็นไงบ้าง อร่อยเหรอ
อย่างของไทยอ่ะ เวลาที่แบบทาร์ตไข่มันดังๆใช่ไหม ตรงพายแป้งพายอ่ะ มันจะกรอบอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้กลายเป็นเหนียวๆเนาะ เหนียววะ นุ่มเป็นสไตล์นุ่ม แต่ว่าตัว
รสไส้
เอ่อตัวคัสตาร์ดแบบดีมากดีเนาะ หวานหน่อยนึงแล้วก็
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
มันจะหวานหอมอ่ะ อืม ไม่เหม็นไข่ เหม็นไหมเหม็นไข่ไหม
นี่กินไข่แรงวะ
รู้สึกว่าจะไม่แรง เออ ก็ติดแค่ตรงแป้งทาร์ตแต่ว่าอยากชิมร้านนั้นอะ
แล้วตรงข้ามกันเปิดเหมือนเปิดมาดัก
ร้านเยื้อง เออ อยากรู้ว่ามันจะกรอบกว่าไหม อันเท่าไหร่อันละสิบ เอ็ม โอ พี เอง
เอออันนี้สิบอันนี้สิบเอ็ด
หรอ
เออหกอันหกสิบห้า
วิ่งไปซื้อใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวจะซื้อแล้วมากินตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาด่าเอาเดี๋ยวเขาด่าแค่
จะมีหน้าร้านเขาแต่อยากไปนิดนึง ตอนนี้กำลังกำลังได้กินฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวแพนให้ดู
เออร้านนั้นน่ากิน
เป็นเครื่องในวัวสไตล์แบบ
เหลาเด
อ่า
อะไรอะบีฟ
เป็นพวกเนื้อวัวเครื่องในวัวสไตล์แบบที่คนเขากินกันอะ
ใช่ใช่กลิ่นหอมมาก แต่อันนี้ก็ก็ใช้ได้ก็อร่อยดี แต่ว่าอยากลองอีกร้านนึงด้วยอะร้านที่บอกว่าเป็นของแฟนเขาอะ
กอดคอแต่แบบมันมันต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะ
หรอ
เออ
อ่า ก็คืออยู่ตรงข้ามกับ Margaret เราเขาก็มีขายทาร์ตไข่ด้วย แต่มีขายทาร์ตไข่สามแบบ จะมีแบบที่แบบเป็นขอบหยักแบบนี้ เฮ้ยแค่จับก็กรอบกว่าแล้ว
มันจะกรอบมันมันแบบเหนือฮ่องกง
ใช่แล้วก็อ่ะฝากถือแป๊บนึง แล้วก็ซื้อแบบนี้มาแบบอันเล็ก อันเล็กนี่สองอันสิบใช่
สองอันสิบ
อ่าเดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อน หรือเจ๊ชิมอันเล็กไปเลยไหม
ได้
คือจับดูแล้วแบบอันเล็กดูน่าจะแป้งแป้งน่าจะหอมอยู่ เล่นไหม
อันนี้แป้งเป็นแบบเหมือนทาร์ตอะค่ะ
อ๋อมันไม่ใช่
เออแป้งเหมือนทาร์ต
เออเหมือนแบบเหมือนไอ้นี่มากกว่าเออไม่ใช่แบบแนวทางไอ้แบบ เรียกว่าไง
ไม่ใช่แป้งพายอ่ะใช่ไหม
เออไม่ใช่
แต่ว่ามันเข้ากันอร่อย
<coughs> แต่ถ้าแป้งที่เป็นชั้นๆจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวชิมก่อน
มันดูกรอบมาก
เฮ้ยกรอบเลย
แค่ฟังเสียงหนูก็รู้แล้ว
ซีเรียส ซีเรียสนะประทับจิตอันนี้มากกว่า
ไส้
เดี๋ยวก่อนกินยังไม่ถึงไม่ถึงแค่แป้งทำนึงนะ
นี่กรอบกรอบเยอะ
ไส้หวานน้อย
อืมแป้งหวานน้อย ไม่คาวไข่ ใช่ไหมเพราะเราน่าจะไส้เดียวกันอ่ะแลกกันมา
ได้
อืม
กรอบมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
สรุป
อันนี้อันนี้ดี
แล้วแต่คน
อันนี้เป็นแบบแป้งแบบ ordinary ที่เราเคยแบบเคยมามาเก๊าสมัยก่อนมันเป็นแป้งแบบเนี้ยที่มันจะแบบ มันจะมีถนนเส้นหนึ่งมาเก๊าหรือฮ่องกงที่มันที่มันขายทาร์ตไข่เยอะๆอะที่แป้งทาร์ตมันจะเป็นทาร์ตแบบเนี้ยเออ
อ่าอ่า ฮ่องกงมั้งที่เราไปกินแล้วก็โดนเออ
อะไรสักอย่างแต่ว่าอันเนี้ยอร่อยเลยชิมไหม ชิมชิมตรงก้น
อืมอร่อย
อร่อยปะ ก็เป็นแบบสไตล์ทาร์ตอ่าสไตล์ สไตล์เอ่อทาร์ตไข่แบบที่คนไทยกำลังกินอยู่ตอนนี้เออ
อ่าอ่าที่กรอบ
ใช่ ร้านนี้อยู่เยื้องๆกันกับ
เดี๋ยวที่ร้านเนี่ย
margaret เลยเออ อยู่แล้วตรงข้ามกันจะมีร้านไอติมชื่อเลมอนเชลโลซึ่งได้รับมิชลินตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า เดี๋ยวนะ แล้วปี
เป็นมิชลินไกด์
มิชลินไกด์อ่ะแล้ว สองพันยี่สิบสี่อ่ะ สองพันยี่สิบห้า
ไม่ได้แล้ว
<laughs> เอาเหรอ เฮ้ยแต่ว่าร้านไอติมสวย ร้านน่ารัก ไม่ได้มีที่นั่งกิน ก็คือซื้อแล้วก็กิน กินได้เลยแล้วก็
และรับบัตร
ร้านพวกนี้จะอยู่แบบติดกันกับร้านโจ๊กเอยร้านแบบอะไรอ่ะร้านติ่มซำหรือร้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออเป็นร้านแบบ local local
ใช่ใช่ อ่าก็คืออ่ะง่ายๆบอกว่า margaret อ่ะรับเงินสดอย่างเดียว
อ่ะ
ร้านไอติมรับบัตรรับ Alipay ร้านนี้รับ Alipay ป่ะ
เอาเหรอ กินกิน กันคำหนึ่ง
อืม
ร้านนี้ใช่รับ Alipay ไม่รับ WeChat เออ
เออ